การตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพา BGM คืออะไร BGM Blood Glucose Monitoring คือการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตนเองโดยไม่ต้องไปโรงพยาบาลเป็นการตรวจเพื่อติดตามระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวานด้วยการใช้เข็มปากกาเจาะที่ปลายนิ้ว โดยหยดเลือดลงบนแผ่นทดสอบเพียงหนึ่งหยดแล้วทำการวัดค่าด้วยเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดที่เรียกว่า Blood Glucose Meter ใครบ้างที่ควรตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพา BGM การตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพาด้วยตนเองเหมาะกับผู้ป่วยที่มีค่าน้ำตาลในเลือดสูงในระดับที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานและผู้ป่วยเบาหวานทั้งชนิดที่ 1 และชนิดที่ 2 เพื่อการดูแลตนเองและเพื่อแจ้งแก่แพทย์เมื่อถึงวันนัดพบแพทย์โดยอาจพิจารณาถึงความจำเป็นดังต่อไปนี้ เป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีเท่าที่ควร ต้องการติดตามระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอแต่ไม่สะดวกไปโรงพยาบาลบ่อยๆ ต้องการติดตามผลการรักษาโรคเบาหวานอย่างต่อเนื่องเพื่อการดูแลตนเองได้ดีขึ้น แพทย์แนะนำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอย่างเข้มงวด การเตรียมตัวก่อนตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพา BGM งดอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดรวมถึงไม่เคี้ยวหมากฝรั่งหรือเอามาลูกอมอย่างน้อย 8 ชั่วโมงก่อนเจาะเลือด กรณีตรวจระดับน้ำตาลในเลือดก่อนมื้ออาหารและหลังมื้ออาหาร 2 ชั่วโมงจะมีเกณฑ์ค่าตัวเลขในการพิจารณาผลที่แตกต่างกัน ขั้นตอนการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพา BGM ล้างมือให้สะอาดก่อนเจาะเลือดทุกครั้ง เปิดเครื่อง Blood Glucose Monitoring และตั้งค่าให้ถูกต้องตามคู่มือการใช้งาน นวดคลึงปลายนิ้วที่จะทำการเจาะเลือดเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นโดยทั่วไปมักเจาะเลือดที่ปลายนิ้วกลางหรือนิ้วนาง ใช้ลำสีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดบริเวณที่จะทำการเจาะเลือดให้ทั่วเพื่อป้องกันการติดเชื้อโดยรอให้แห้งก่อนเจาะเลือด ใช้อุปกรณ์เจาะเลือดเจาะที่ด้านข้างของปลายนิ้ว เช็ดเลือดหยดแรกออกก่อนด้วยสำลีแห้งและใช้เลือดหยดที่ 2 หยดลงบนแผ่นทดสอบ นำแผ่นทดสอบใส่เครื่อง Blood Glucose Meter อ่านผลการทดสอบที่ปรากฏบนจอภาพโดยบันทึกผลไว้ทุกครั้ง ประโยชน์ของการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพา BGM การตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเครื่องพกพา BGM มีประโยชน์หลายด้าน เช่น ผู้ป่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆ จึงประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ช่วยให้ผู้ป่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นจากการเลือกรับประทานอาหารการออกกำลังกายหรือการใช้ยาให้เหมาะสมกับภาวะหรือค่าน้ำตาลในเลือดในช่วงเวลานั้นๆ ช่วยประเมินความเสี่ยงและลดโอกาสการเป็นโรคแทรกซ้อนเช่นโรคหัวใจโรคไตโรคตับและการสูญเสียการมองเห็นจากอาการแทรกซ้อนทางตา เมื่อผู้ป่วยนำบันทึกการตรวจค่าน้ำตาลไปให้แพทย์พิจารณาจะช่วยให้แพทย์มีข้อมูลมากขึ้นในการปรับแผนการรักษา เกณฑ์การพิจารณาระดับน้ำตาลในเลือดเพื่อการดูแลรักษา เกณฑ์การพิจารณาระดับน้ำตาลในเลือดจะใช้หน่วยมิลลิกรัมเดซิลิตร mg dL ซึ่งสามารถแปลผลได้ดังนี้ ระดับน้ำตาลในเลือดระหว่าง 70-100 mg dL หมายถึงภาวะปกติ ระดับน้ำตาลในเลือดระหว่าง 100-125 mg dL หมายถึงมีภาวะเสี่ยงหรือเรียกว่าเป็นเบาหวานแฝง ระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า 126 mg dL หมายถึงมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานสูง ซึ่งต้องให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัย สำหรับผู้ป่วยที่แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคเบาหวานควรควบคุมระดับน้ำตาลให้ได้ดังนี้ ระดับน้ำตาลก่อนรับประทานอาหารแต่ละมื้อให้อยู่ระหว่าง 80-130 mg dL ระดับน้ำตาลหลังรับประทานอาหารแล้ว 2 ชั่วโมงให้น้อยกว่า 180 mg dL ทั้งนี้การใช้เกณฑ์ตัวเลขดังกล่าวยังต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยเบาหวานเป็นรายบุคคล โดยคำนึงถึงอายุระยะเวลาการเป็นเบาหวานรวมถึงภาวะแทรกซ้อนและโรคร่วมที่ผู้ป่วยเป็นอยู่เพื่อการปรับเปลี่ยนอาหารการออกกำลังกายและปรับการใช้ยาให้เหมาะสมต่อไป